ได้เลย สำเนาบัตรนะครับยังไม่ต้องเอามานะครับเก็บไว้ที่ผู้ปกครองก่อนก็ได้นะครับใช้ตอนรับเงินรางวัลนะครับ ใช้ตอนมารับเงินรางวัลนะครับเดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่สาวแสนสวยนะครับจากเดอะมอลล์นะครับ มาแจกเงินรางวัลให้กับท่านนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นักกีฬามาเลยครับ ด่วนนะครับด่วนเลยครับ ฝากผู้จัดการทีมของแต่ละทีมนะครับช่วยเร่งนักกีฬาของท่านด้วยนะครับ ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ
นักกีฬาเชิญครับนักกีฬา
ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะทุกท่าน เข้าร่วมในพิธีปิดและมอบรางวัล และเชิญร่วมอยู่ในบริเวณเก้าอี้ขาวค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะสามารถเข้าไปร่วมในพิธีปิดและการมอบรางวัลนะคะบริเวณเก้าอี้สีขาวได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะ เข้าร่วมในพิธีปิด เชิญนั่งบริเวณเก้าอี้ขาวได้ในขณะนี้ค่ะอีกสักครู่นะคะจะเข้าสู่พิธีมอบรางวัลค่ะ
ครับนักกีฬาทุกรุ่นครับทุกประเภทมาเลยครับขอด่วนครับด่วนครับ เร็วครับเร็วครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ อ้าวเชิญครับแกดูล่ามาครบหรือยังบ้านทองหยอดครบหรือยังครับ อ้าวทีมสมาคมเลยครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะเข้าร่วมในพิธีปิดและมอบรางวัลและเรียนเชิญนั่งบริเวณเก้าอี้ขาวได้ในขณะนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้าร่วมในพิธีปิดและมอบรางวัล
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ
ขอเรียนเชิญนั่งบริเวณเก้าอี้ขาวได้ในขณะนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
กลับเลยไหมเนี่ยวันเนี้ย
กลับเลยเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วบนรถ
เดี๋ยวผมมีต้องเดี๋ยวไป ดูที่ไปนางรองก่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับ
ไปนางรองบุรีรัมย์นู่นเหรอ
ใช่
โอ้
เลยไปหน่อยพรุ่งนี้ค่อยกลับ
แวะเที่ยวอีกเนาะ
ไม่ไปดู
<laughs> ไปดูงานอืม
น้องๆหน่อย ดูงาน ไหนๆมาแล้วไงจะถึงอยู่แล้ว
เออจะถึงอยู่แล้ว
อืมถ้าลงไปก็ต้องกลับขึ้นมาอีก
ใช่ใช่
ไม่คุ้มไปเลย
แล้วเดี๋ยวสนามต่อไปก็มีเวลาพักอยู่อีกเนาะ
ใช่
อาทิตย์หน้านะ สิบสี่
Test.
โอ้แต่ละ ไม่มันจองแล้วผม แต่ละคนเนี่ยโอ้โหแล้วเดี๋ยวเจขึ้นไปอีกคน เจขึ้นอีกคนนึงรับรอง ผมผมอยู่ด้านล่างเนี่ยไม่เอาไปแล้ว
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์นิกรชำนาญกุล
ถ้าถ่ายกล้องใหญ่ส่งให้บ้างนะ
ได้ได้
เลขาธิการสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะแล้วเพราะว่ามาคนเดียวลูกน้องส่งไปอยู่นู่นน่ะ
คุณพุทธชาติศรีนิสากรผู้จัดการทั่วไปการตลาด
กกอกอ่ะบ้านลุงพลน่ะ
The Mall Shopping Center บริษัท The Mall Group จำกัดค่ะคุณวันเพ็ญ
บ้านใครนะ อ๋อบ้านลุงพล
ไปทำแบบว่าไปทำเป็นยูทูบเบอร์
สุวัฒโนดมประธานสโมสร badminton จังหวัดนครราชสีมาคุณชดาลมวงด้วน
แล้วก็ผมก็ไปทำสนามสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนด้วยไง
ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา
ที่นู่นอ่ะก็คือ
คุณธนิตจิตละไมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาและคุณสุพรสุวัฒโนดมนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจจังหวัดนครราชสีมานะคะรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนคุณพ่อคุณแม่ท่านคณะกรรมการการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะสวัสดีทุกท่านและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขัน
บริจาคให้เขาอะไรเงี้ย
The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ ในวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ห้างสรรพสินค้า The Mall โคราชค่ะในลำดับแรกนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ลำดับพิธีการค่ะและดิฉันนางสาวสุปริยาตั้งรัตนวันโนรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการพร้อมด้วยคุณรินดาซอเสียงดีกรรมการดำเนินการการแข่งขันที่จะมาร่วมดำเนินรายการสำหรับพิธีปิดในครั้งนี้ค่ะลำดับถัดไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ให้เกียรติในการเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ให้เกียรติในการรับฟังคำกล่าวรายงานการแข่งขันด้านบนเวทีขอเรียนเชิญท่านค่ะ ลำดับถัดไปค่ะเรียนเชิญคุณพุทธชาติศรีนิสากรผู้จัดการทั่วไปการตลาด The Mall Shopping Center บริษัท The Mall Group จำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการการแข่งขันในครั้งนี้ได้ให้เกียรติในการกล่าวสรุปรายงานการแข่งขัน The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา อาจารย์นิกรชำนาญกุลเลขาธิการสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณจดาลงวงด้วงผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประ ประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา คุณธนิตจิตละไม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา คุณวันเพ็ญสุวัฒนาโนดม ประธานสโมสร badminton จังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้มีเกียรติ ผู้สนับสนุนการจัดงานและสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันในนามผู้บริหารบริษัท THE MALL กรุ๊ปจำกัดรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬา badminton ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ณ ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า THE MALL โคราช และในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีนักกีฬาเข้าการแข่งขันกว่า แปดร้อย คน จาก หนึ่งร้อยสิบสอง สโมสร สามสิบหก จังหวัด ทั่วประเทศไทย ซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท ได้แก่ ชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ คู่ผสม ประเภทการแข่งขันแบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็น เจ็ด รุ่น รุ่นอายุตั้งแต่ แปด ปีถึงรุ่นอายุทั่วไป ในปีนี้ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และถ้วยรางวัลจารึกนาม จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปีถึงรุ่นทั่วไป ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศ ลำดับที่ หนึ่งถึงสาม จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศ เงินรางวัล ใบประกาศเกียรติคุณ รวมทุนการศึกษากว่า สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล และทีมที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนทุกท่าน ฝึกฝนตนเองให้เก่งยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันแบบครั้งต่อๆไป สุดท้ายนี้ ดิฉันในนามผู้บริหารบริษัท THE MALL กรุ๊ปจำกัด ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดงาน และมอบรางวัลในวันนี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ผู้ตัดสิน ผู้สนับสนุนการจัดงาน ผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และนักกีฬาทุกท่าน ผู้ปกครองทุกท่าน ทางห้างหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสในการจัดงานแข่งขันกีฬา badminton ในระดับประเทศในปีต่อๆไป ขอบคุณค่ะ
ณ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณพุทธชาติศรีสากรผู้ จัดการทั่วไปการตลาด The Mall Shopping Center บริษัท The Mall Group จำกัดค่ะ ในลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ให้เกียรติในการกล่าวโอวาทให้กับนักกีฬาและกล่าวปิดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
คุณพุทธชาติศรีนิสากรผู้จัดการทั่วไปการตลาด The Mall Shopping Center อาจารย์นิกรชำนาญกุลเลขาธิการสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา ท่านประธานสโมสร badminton จังหวัดนครราชสีมาท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้ร่วมแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับในนามของจังหวัดนครราชสีมารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาในพิธีปิดงาน The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ ณ ห้างสรรพสินค้า The Mall โคราชวันนี้ การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ชมการแข่งขันเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับท่านที่ได้ชมแล้วก็จะได้เกิดความมุ่งมั่นฝึกซ้อมในการเป็นนักกีฬาของ ประเทศในอนาคตสืบไป ขอขอบพระคุณทางเดอะมอลล์ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับเยาวชนทราบจากคุณนิสากรว่าคุณพุทธชาติครับว่าเจตนาเดิมของทางเดอะมอลล์คือจะจัดให้มีการแข่งขันเป็นนานาชาติคือมีต่างประเทศเข้ามาร่วมการแข่งขัน badminton ในครั้งนี้ด้วยแต่เนื่องจากว่าภาวะโควิด สิบเก้า ทำให้ต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าในปีต่อๆไปก็จะมีการแข่งขันโดยมีทีมจากต่างชาติเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยก็จะทำให้ นครราชสีมามีความสำคัญในฐานะเป็นเมือง กีฬาโดยมีการแข่งขัน badminton ในระดับนานาชาติอีกครั้งหนึ่งต้องขอขอบคุณเดอะมอลล์ไว้ณโอกาสนี้ นะครับแล้วก็จะที่สำคัญคือจะเป็นการส่งเสริมการกีฬา badminton ในจังหวัดนครราชสีมาให้มีความก้าวหน้าทัดเทียม หรือว่า ล้ำหน้านานาชาติไปอีกทางหนึ่ง ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมเองขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดอภิบาลและก็ดลบันดาลให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ และขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเชิญทุกท่านร่วมกันปิดการแข่งขัน The Mall Badminton Championship สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ณ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งวันนี้บรรยากาศสำหรับการแข่งขั ในวันสุดท้ายแล้วก็เรื่องราวของการมอบรางวัลจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้านี้นะคะ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ